ไอ้เป็น58มา Resident
Yes yes
Yeah.
Yes, yeah.
yes yes.
Yeah.
Like, it was like that. It was kind of interesting. I didn't know my life would turn out like this.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับวันนี้ครับผมรายการ Ohana Diary มากันอีกแล้วนะครับ นานๆมาที
ใช่ครับ
EP นี้ครับผมเราจะมาให้ทุกคนได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มากความสามารถ
ใครเอ่ย
ติช่า The Face Thailand season 2ใช่ป่าวะ
ใช่เขาเป็นผู้ชนะของ
ใช่
The Face Thailand Season 2
ถูกต้องครับ
สุดยอดหุ้ยคนนี้เซ็กซี่
ชอบนะกูชอบเหมือนกันนะ
ชอบชอบ เขินกูเขิน
แล้ววันนี้ผมเราจะได้มารู้จักกับเขารู้จักชื่อเขารู้จักตัวตนของเขาที่แท้จริงนะมาสัมภาษณ์กันมาดูกันมาขออ่านไดอารี่ของติช่าหน่อยครับผมนะ
เฮ้ยกูแต่เฮ้ยมึงคนเดียวได้ไหมเนี่ยกูเขินว่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขาเกิดมายังไงโตมายังไงและประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อย่างไร
อ่า
นะไปดูกันครับผม
ไปดูกัน
เอาครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่ครับมาอยู่กับพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ติช่ากลัวจะซ้ำกว่าเทปที่แล้ว
อ๋อก็เลยเอามือเป็นแขนด้วนไป
อ๋อ
กลัวซ้ำกลัวซ้ำ
เดี๋ยวซ้ำกัน
เออกลัวคนจับได้เออว่าอยู่ที่เดิม
อ๋อ
อ้าววันนี้มาพี่ติช่า
ค่ะ ค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
พี่ติช่าเหรอ พี่ไม่รู้สึกว่าพี่แก่กว่าหนูเหรอ
ผมแค่มีหนวดไม่ใช่ว่าผมแก่
อ้าวอายุเท่าไหร่อ่ะ
จริงผมอายุ27
ใช่อายุ15
ฮะ
ใช่25
25
นึกว่าเท่าไหร่อ่ะ
จริงเหรอนึกว่า60กว่า
เออบ้าทำสวยขนาดนี้
จริงเหรอ
ให้ตายสิ โอเคโอเคอ่ะ
อ๋อเอาแค่นั้นเรียกว่าติช่า
เฮ้ยอันนี้
น้องก็ได้นะฉันเรียกว่าน้อง
โอเคครับอายุอะไรครับ
25 ปีค่ะ
เอ้ยกูถามว่าชื่อจริงชื่ออะไรครับ
มั่วซีซัวตัวเหล็งอ่ะ
ชื่อกันติชาชุมมะค่ะ
ทำไมชุมมะ
เอ้าก็หนูจะไม่รู้เหรอเลือกได้เหรอนามสกุล
ไม่เลิกไม่โอเค
เออโอเค
เออไม่เป็นนามสกุลพ่อค่ะพ่อไทย
ไม่พูดถึง เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ลูกครึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ เป็นลูกคนไทยเลย
จริงเหรอ
อ้าว
yes
ไม่เชื่อ
เชื่อ เอ้า
นึกว่าลูกครึ่งมาโดยตลอด
เป็นคนไทยค่ะ พ่อเป็นคนนครศรีธรรมราช
แต่ว่าเรียนต่างประเทศมา
ใช่ใช่พ่อเลี้ยงเป็นชาวสวีเดนค่ะ
สำเนียงเลยผิดเพี้ยนไปสำเนียงแบบว่าออกแบบว่าอินเตอร์หน่อย
จริงเหรอ
จริง
หนูไม่ได้พูดไทยชัดเหรอ
ไม่ชัดเลย
ไม่ชัดเลย
เหมือนลิ้นไก่แค่นี้ตอนเนี้ย
เออ
ไม่ใช
มีไก่สั้น่
พูดชัดพูดชัดมันดีขึ้นเยอะเลย
โอเคแบ็ค
แต่มันดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ่า
ไหนลองสบู่มือหมีให้หมีให้มาแตก อะไรก็ไม่รู้ผมคิดเองไปเรื่อย
อะไรสบู่ มือหมี
ใช่ผมคิดมั่วเมื่อกี้คิดมั่ว
หนูได้ยินว่าหิมะ
โอเคครับ
หนูได้ยินว่าหิมะแล้วเจอ
โอเคคนไทยคนไทย
โอเคโอเค
คนไทยหีหมาคนไทย
โอเคอ่ะ
หลายๆคนนะครับผมจะเห็นติชาติเป็นนางแบบนะเดินแบบ
ค่ะ
สายเดินแบบ
ใช่ไหมใช่แหละ
ไม่
ใช่
ใช่เขาเห็นในภาพ
เป็นไม่หนูไม่ได้เดินหนูเป็นนางแบบเป็นโมเดลที่ไม่ได้ไปสายแบบเดินแบบขนาดนั้นนะคะเพราะว่าความสูงอะไรอย่างงี้ด้วย
เป็นอะไร
น่าทำงานแบบโมเดลเป็นแบบ commercial มากกว่า
อ๋อ
อ๋อไม่ได้เป็น
ชิบหาย
commercial ไอ้สาวรู้จักเปล่า
ชิบหาย
commercial อ่ะครับต่อเลยครับผมกำลังเตือนให้คนชาวเน็ตรู้ว่า
ค่ะ
commercial นะครับใช่คือ
อ๋อโฆษณาค่ะ ไปทางโฆษณามากกว่าขายสินค้า
โฆษณาไง
เออ
ไม่ได้เดินแบบเพราะนั้นแบบต้องสูงขายาวหน่อยแล้วหนูไม่ได้สูงขนาดนั้น
แล้วอะไรเป็นจุดประกายให้พี่แบบเลือกมาเส้นทางเนี้ยครับเส้นทางเดินแบบเลย
อ๋อ ใช่ ตั้งแต่เด็กๆย้อนกลับไป
อ่ะ
เด็กๆเลยโอเค
ติชาติเด็กๆเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ ตอนนั้นอยู่ที่สวีเดน ก็ไปอยู่ที่นั่นดูรายการทีวี ดูพวกแบบว่าแข่งนางแบบอะไรอย่างเงี้ย American Next Top Model เห็นแล้วแบบโอ้โห
อ๋อ
อยากไปอยู่ในจุดนั้นจังเลย เขาดูแบบทำแล้วมันสนุกดู
อายุอะไร
เด็กๆแบบ7-8 ขวบเลยค่ะ
ชอบมาเลยชอบมาแต่เด็กๆแล้ว
ชอบหลังจากนั้นเราดูแบบอุ้ยเราก็อยากอยู่ในจุดของเขาได้แบบเจอคนมากมายได้แต่งตัวสวยๆได้แบบมีกล้องมีนู่นมีนี่รู้สึกว่าอุ้ยอยากอยู่จุดนั้นก็เลยโตมามีความฝันแบบอยากเป็นโมเดลอะไรดูรายการอะไรแบบนี้ค่ะก็ดู magazine หลายๆอย่างแล้วก็ระหว่างนั้นก็เรียนไปด้วยก็เลยแบบมีไปสองทางก็ชอบเรียนแล้วก็ทางนี้ด้วยแล้วพอหนูหยุดตรงจบ high school พอดีมันประเทศสวีเดนอ่ะมันธรรมดาที่จะ take a gap year คนไทยส่วนมากจะเรียนต่อเลยจะได้ไม่เสียเวลาไงแต่ที่นั่นมันเหมือนกับว่าเรียนฟรีอยู่แล้วแล้วฉันเรียนมาทั้งชีวิตฉันจะไปแบบใช้เวลาปีหนึ่งไปหาประสบการณ์ไปเดินทางไปลองทำงานดูค้นหาตัวเองก็เลยมาเมืองไทยปีนั้นมาลองรายการ
ครับ อ่า อ๋อ ไปค้นหาตัวเอง ครับ
The Face อะค่ะ
อ่า
ก็เลยเข้าไปพอเข้าไปก็work out ก็เลยมาอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้เป็นมา18มา
<laughs>
Where's the man
Yes, yes, yeah,
Yeah.
Yes, yeah.
yes, yeah.
Yeah.
Like, it was like that. It was kind of interesting. I didn't know my life would turn out like this.
Yeah,
Yeah.
Right.
yeah. I think so. I think so.
Yeah, you think so?
Yeah.
Yeah, totally, totally. Yes,
Yeah, the man.
yes, yes.
Ooh, yeah.
Man.
Yeah, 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 yeah,
Yeah.
อ่ะธรรมดาปกติดีกว่าปกติเขาจะ
พี่อันนี้คือใครอะคะ
อันนี้คุณพ่อคุณแม่ครับตายหาไปแล้วครับคุณพ่อตายหาไปแล้ว
เสียชีวิตเสียชีวิต
เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ ว้าว
ตายว้าวด้วยว้าวพ่อตายว้าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ
แบบโอ้โหแบบให้เขาอยู่บนคอตลอดเลย
อ๋อ อ๋อรัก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 ปกติเนี่ยความชอบของคนเราอ่ะมันจะมาจากสังคมรอบข้างในสังคมรอบข้างมีไหมมีเป็นโมเดลไหมคนอยากเป็นโมเดลอ่ะ
รัก มาดาร์ ไม่มีไม่มีอะอยากไปที่ไกลคือตอนอยู่ที่สวีเดนอะรู้สึกว่าน่าเบื่ออยากไปอยู่อีกที่นึงอยากไปเจอแบบไปทะเลไปที่อื่นๆไม่อยากอยู่ตรงนั้นนะคะ
สวีเดนไม่มีทะเลเหรอ
มีแต่ขี้เหร่มากแล้วหนาวมากเลยมันแบบมันไม่ได้ใสน้ำใสเหมือนเมืองไทยนะมันเป็นเหมือนกับว่าโหแบบมืดๆอะลงไปแล้วนึกว่าตายอะค่ะ
มีปะ ทะเลขี้เหร่อ๋อ
อ่า
แล้วตอนพี่แบบว่าอยู่ที่นั่นอ่ะพี่โดนบูลลี่ไหมฝรั่งกันหมดเราเอเชียคนเดียว
เขาอาจจะบูลลี่เราแต่เราไม่ take หรือเราไม่ get อะเราไม่ได้มองว่าเป็นบูลลี่หรือเปล่ามันก็เลยเหมือนกับว่าหลายๆปัญหาถ้าเกิดเรามองว่ามันไม่เป็นปัญหามันก็ไม่ใช่ปัญหาไงก็เลยเชื่อเลยไม่รู้ว่าเอาเขาคิดกลับไปโดนหรือเปล่าหรือไม่โดนคือมันปกติอยู่แล้วอะพอไปที่สวีเดนยิ่งปีตอนที่จะไปอะคือเราเป็นเด็กหัวดำไม่กี่คนในห้องอาจจะมีแค่1-2คนที่เหลือผมบลอนด์ไปเลยคือเราเป็นคนที่แปลกและด้วยความที่แปลกตอนนั้นเราก็รู้ว่าโอเคเราไม่เหมือนคนอื่นทำยังไงให้เรา
อ๋อ อ๋อ อืม
fit in ทำยังไงให้เราไปอยู่ในจุดนั้นได้ก็เลยตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นแบบเป็นคนเก่งในห้องอะแล้วหนูรู้สึกว่าพอ you เป็นคนเก่งอะคนเขาจะ look down on you มันยากคนเขาจะแบบว่าก็ยากไงคือแบบทำอะไรให้ดีสัก
อ่าอ่า
ใช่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 เรามีเกราะป้องกันแล้วความ
อย่าง
อ่า
ค่ะ
เก่งของเรา
อ่า
ก็ใช้อันนั้นเอาแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโซเชียลตอนอยู่ที่โรงเรียนก็ส่วนมากก็จะแบบว่าคบเพื่อนที่มีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันมันก็เลยไม่ค่อยโดนบูลลี่คือไม่ได้แบบโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วแบบบูลลี่ง่ายขนาดนั้นนะคะก็อาจจะมีคนไม่ชอบหมั่นไส้บ้างอาจจะมี
อ่าอ่า อ่า
โอเค ย้อนกลับไปอีกนิดนึง
จ้ะ
สมัยเด็กๆต้องมีวีรกรรมอะไรที่แบบว่ากากันจนแม่เอาไม้แขวนเสื้อสีเขียวมาตีจนหัก
อ่า
จริงเหรอ
แล้วหยิกด้วย
อ่า
โอ้
หยิกฝูงอุ๊ยอัพอุ๊ยอัพครูจับตีตบอุ้มอุ้มอุ้ม
ประเทศไทย จับลากเข้าห้องน้ำเอาถุงดำคลุมตีตุ่มตุ่ม
มีไหม เออ ได้
เฮ้ยเฮ้ย
นั่งขัดสมาธิเอาคอมแบทต่อส้นโอ้มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
ไม่มีหนูไม่รู้พี่อยู่ในโลกไหนมา
คนไทยเลยอย่างนี้
เฮ้ยหนูเป็นคนไม่ออกนอกลู่นอกทางขนาดนั้นอะ
อ๋อ
จริงเหรอเด็กดีมาโดยตลอด
เด็กดี
ไม่ใช่เด็กดีแต่ว่าเป็นคน ก็เด็กดีแหละหนูพูดไปแล้วไม่เป็นคนที่บอกครอบครัวได้อะไม่ได้แบบไม่เคยแอบออกจากบ้านหรืออะไรอย่างนี้เลย
อ๋อนี่แหละ
เหรอไม่เคยดื้อเลยเหรอ
ถ้าเป็นต่างประเทศผมคิดว่าน่าจะพาเพื่อนเข้ามาปาร์ตี้ที่บ้าน
อ้าวปาร์ตี้ใต้ถุนบ้าน
โอเคโอเค
อ่า
มีนะเออ
จำได้แล้วจำได้แล้ว
โอเคโอเค
ใต้ถุนบ้านใต้ถุนบ้าน
ไม่มีใต้ถุนไม่มีใต้ถุน
ไม่มีเหรอ
พ่อเลี้ยงเป็นคนที่แบบ strict ค่อนข้าง strict แล้วเราจะแบบไม่ค่อยทำอะไรเลยไม่อยากพาเพื่อนมาที่บ้านด้วยเพราะพอเพื่อนมาบ้านเนี่ยเขาจะบอกทำไมเธอไม่กินข้าวที่บ้านเธออย่างเงี้ยเพราะว่าเสียดายข้าวที่บ้านตัวเองแบบโอ้ my god อายอายมากเลยก็เลยไม่ค่อยชวนเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพอมีอยู่ประมาณช่วงหนึ่งแม่กับป๊าป๊ากลับมาที่ไทยเขาก็มาเยี่ยมไทยแบบวันอาทิตย์2อาทิตย์เราก็อยู่บ้านได้ละเราก็เลยจัดปาร์ตี้แต่เราบอกแม่แล้วแต่แม่ไม่บอกป๊าป๊าแน่นอนคือเรารู้กัน
จริงเหรอ
อ่า
ก็เขาก็จัดได้จัดได้ก็จัดมาแล้วด้วยความที่แบบปาร์ตี้ไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านติช่าเลยอะก็เลยอยากทำให้มันแบบเป็นที่จดจำอะ
อ่า
ก็เลยแบบทุกคนเรามาที่นี่นะเรา you เอาแอลกอฮอล์มาเองทุกอย่างจะสนุกมากชวนเพื่อนมาเพื่อนเอาเต็นท์มากางในบ้านแล้วแบบทำหลายอย่างคือมันเหมือนกับเป็นแบบเหมือนในหนังเลยมีเต็นท์แบบเราก็ต้องแบบคอยไปล็อกห้องคอยแบบไปเช็คว่ามีใครเอากันที่ในห้องไหมเราก็เลยต้องบอกว่าอย่าเอาในห้องพ่อแม่
อ่า
ปึ๊บ
ที่อื่นก็แล้วแต่เธออะไรเงี้ยแต่ต้องไปคอยไปเช็คต้องคอยไปเช็คอย่างเงี้ยเพราะมันชอบแบบจูบกันแบบทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จทีเนี้ยเพื่อนหนูอ่ะเขาก็เผาบ้านหนู
ปึ๊บระเบียงก็ว่า อ่า เฮ้ยไม่ง่ายกันเลยอ่ะ
เอา
เออมัน
เพื่อนมาบ้านก็เผาบ้าน
ไม่รู้ว่ามันสูบอะไรตอนนั้นอ่ะ
เข้าไปกงเต็กเลยเนี่ย
แล้วมันก็เผาบ้านแล้วพื้นก็เริ่มไฟไหม้อ่ะแล้วเป็นรอยแล้วหนูก็แบบโอ้ my god ฉันต้องตายแน่ๆเลยพ่อจะกลับมาถูกไล่ออกจากบ้านทุกอย่างต้องแย่มากเลยแล้วเขาก็ด้วยความเมาเขาก็เครียดเหมือนกันเขาก็ทุกคนก็แบบว่าทำยังไงกันดีเราต้องไปเหมือนกับคล้ายๆแบบเป็นที่แบบห้างที่ต้องไปหาแบบเปลี่ยนพื้นอยู่มันก็คิดจะเปลี่ยนพื้นกันแล้วตอนนั้นมันดึกแล้วอ่ะตี
เออ เออเออ อ๋ อ
2ตี 3มันก็เดินไปแล้วตอนนั้นก็หนาวมากส่วนก็เดินไปสรุปไม่มีที่ไหนเปิด
อ่า อ่าทำไง
ก็หลับกันนะคะตอนนั้นเพราะว่ามันก็ดึกแล้วก็ช่างมันก็หลับกันตื่นมาก็โอเคเพื่อนก็ nice มากช่วยกันเช็ดบ้านให้แบบรู้สึกผิดก็แบบ
อ๋อทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
จัดบ้านให้ปุ๊บกลับไปที่แบบโอเคเตรียมตัวละโดนด่า 100% โดนด่าจริงด้วยแต่ว่าก็โอเคหลังจากนั้นก็โดนด่าไปรอบสองรอบก็โอเค
ถามนี่หน่อยเด็กวัยรุ่นฝรั่งเนี่ยเขามีกิจกรรมแปลกๆไหมอย่างเช่นคนไทยถ้าเกิดรวมตัวกันก็จะมีเล่นซ่อนแอบ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วเคยดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งที่ไพ่หรือหมุนขวดหรืออะไรแล้วต้องเอาผู้หญิงผู้ชายเข้าไปอยู่ในห้อง
เรื่อง ในตู้เสื้อผ้าแล้วก็
เออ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 
Spin the bottle
อะไรนะ
spin the bottle แบบหมุนขวดหมุน
อ๋อเป็นหมุนขวด
ปึ๊บมีไหมมีไหม
ขวด มีค่ะธรรมดามากเลยธรรมดามากตอนหนูอายุแบบตอนเกรด8นั่นก็คือม.2
จริงเหรอ มสองเกรดแปด
ห นูไปบ้านเพื่อนแล้วแบบเพื่อนหนูอ่ะเขาก็มาแล้วเขาบอกว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงบอกติช่าเธอรู้ไหมฉันจูบผู้ชาย9คนวันนี้เชื่อโอเคคือมันธรรมดามากเลยทุกคนจูบกันนะคะก็เลยไม่ต้องเล่นเกมอ่ะคือหลายๆคนก็คิดว่าต้องเล่นเกมถึงจะมีความกล้าขึ้นมาแต่นี่คือเมาแบบทุกคนแบบจูบทุกคนเลย
มันเป็น เสรีทางด้านเพศเรื่องเพศ
เสรีมากเลยค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับผู้หญิงผู้ชายก็จะเท่าเทียมกันมากโดยที่แบบว่าผู้หญิงจะไม่ดูพูดแบบอุ้ยเธออย่างนู้นอย่างเงี้ งี้ยมันไม่มีอะมันไม่ขนาดนั้นนะคะ
วางแผนยังไงมั่งอ่ะชีวิตพอมาเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะมาเป็นดารามาเป็นคนที่รู้จักแล้ววางแผนอนาคตยังไงมั่งจะไปเดินแบบหรือว่าอนาคตจะให้แบบเดินเราเอ้า
โอ้ใช่ Oh my god
เราจะใส่เสื้อหรือจะให้เสื้อใส่เรา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือตอนมาเมืองไทยอ่ะแล้วเราตอนเข้าวงการอ่ะ คนก็คอยจะเตือนว่า เฮ้ยวงการนี้มันเร็วมากเลยนะ มันมีแบบดาราเกิดใหม่ทุกวัน
อ่า
ถูกต้อง
อีกวันหนึ่งอยู่อาจจะเป็น nobody ไปอีกรอบก็ได้อย่างเงี้ย หนูก็เลยอยู่ด้วยความแบบรู้สึก
ใช่
unstable อ่ะ ต้องแบบทำต้องตั้งใจทำงานเก็บออมเงินหนูเลยไม่ค่อย spend เยอะ ก็ตอนนี้ก็เลยแบบเริ่ม invest แบบว่า real estate แล้วก็ invest ในแบบบริษัทอะไรเนี้ยค่ะ
รัวๆเลยว่ะ
แปลแปลแปล
รัวๆเลยว่ะ
ไม่รู้เรื่อง
invest
ผมอยู่สเปซมันอยู่เลยนะ
ลงทุนหนูเริ่มลงทุนค่ะ
อ๋อมีการลงทุน
ลงทุน
ลงทุนนะคะเผื่ออยากได้จะ
เปิดร้าน
passive income passive income คือเราสามารถได้เงินเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้ทำงาน
อืม
จะ save ไว้เพราะว่าส่วนมากคนที่เข้ามาในวงการ หรือไม่ว่านักฟุตบอลหรือคนที่แบบว่า rise up แล้วแบบรวยเร็วอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าอุ้ยฉันได้อย่างนี้ตลอดชีวิตแต่ไม่จริงมันจะมีแบบ
อ่าอ่า
life span ของมันอะ
อ่า
หลังจากนั้นมันอาจจะ slow down ก็ได้เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไง
เอา
ลงทุน
จริงความคิดแบบเนี้ยมหาลัยสอนเราหรือชีวิตเราสอนเราเองหรือครอบครัวทางบ้านคอยบอกเราให้เราวางชีวิตอย่างนี้
อ๋อครอบครัวหนูไม่ได้เป็นนักลงทุนหรืออะไรขนาดนั้นนะคะแต่หนูรู้สึกว่าพอหนูไปเจอคนน่ะคนที่เราเจอคนที่เราคุยด้วยเราก็จะได้ความรู้จากเขาแล้วก็แบบอ๋อเราทำอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการฟังการใช้ชีวิตมากกว่าหนูไม่ได้เรียนแบบว่าต้องลงทุนหรือต้องแบบใช้ชีวิตยังไงเลยอะค่ะ
อืม
ประสบการณ์ได้หล่อหลอมให้กลายเป็นติช่าคนนี้นะครับ
หญิงแกร่งคนหนึ่งชอบมากชอบมาก
หญิงแกร่งหญิงแกร่งหญิงแกร่งดีมากเลยมีแฟนไหม
ค่ะ มีแฟนมีค่ะ
มีแฟนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
ไทยหรือเทศครับ
เท่ค่ะ
สูงหรือเตี้ย
เทศ
สูงค่ะ
อันเท่านี้หนูอันเท่านี้
พี่หมายถึงตรงนี้หรือตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยทางแขน
ไม่ถึงแขนโอ้ใหญ่ไป
เอาเท่าไหนเท่าไหน
พูดถึงอะไรกันเนี่ย พูดถึงอะไรกันเนี่ย
คุยหัวเขาอะ
มันดีอะมันดีมัน
โอเคขอบคุณติช่ามากมีฝากผลงานอะไรกับแฟนๆของโอฮาน่ามั้งครับ
ค่ะ ถ้าเกิดอยากจะไปดูผลงานนะคะจะชอบอัปเดตลง Instagram ก็เป็น kantisha_chuma
บาป
ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ ก็ฝากติดตามทางนั้นก็แล้วกันนะคะ
ได้
ได้เลยค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณติช่ามากๆนะที่ได้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มาเปิดไดอารี่ให้อ่านกัน
อ่า
ในชีวิตตั้งแต่ต้นๆนะ
ค่ะ
อ่า
โอเคครับผม
ได้เลยค่ะ
เหมือนเดิมจะพูดเหมือนเดิมทุกคลิปมาแหละไลค์แชร์ subscribe โอฮาน่าด้วยครับผมเสื้อสวยได้ที่ไอช็อปนะครับผมสำหรับวันนี้โอฮาน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีติช่าด้วยครับขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ